โอ้โห บ้านเธอดูร่มรื่นสดชื่นจังเลย ดูสิ มีต้นไม้หลากหลายพันธุ์ ไม้ดอกก็ส่งกลิ่นหอม อบอวล ชื่นใจจัง เธอไปหาซื้อพันไม้พวกนี้มาจากที่ไหนล่ะ
ก็ที่ร้านบ้านกล้วยไม้ไงล่ะ มีทั้งกล้วยไม้พันธุ์แท้ ทุกชนิด เฟิร์นทุกสายพันธุ์ และก็ยังมีพันธุ์ไม้หายากในวรรณคดี ไม้ดอกไม้ประดับที่ไม่ซ้ำใคร นอกจากนี้ที่ร้านบ้านกล้วยไม้ยังรับออกแบบจัดสวน มีของแต่งสวนหลากหลายสไตล์ แบบเก๋ๆ เท่ๆ คลาสสิกคลาสสิก หรือแบบธรรมชาติก็จัดให้ได้ทุกแนวเลย ร้านบ้านกล้วยไม้อยู่ถนนเลี่ยงเมือง ทางแยกศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สาม บริหารงานโดยคุณป๋องโทร ศูนย์ แปด หก แปด สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หก แปด สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง นึกถึงพันไม้ที่หลากหลายไม่ซ้ำใคร นึกถึงเราบ้านกล้วยไม้